สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะค่ะเราไปดูชีวิตต้องรอด ชีวิตต้องอยู่ให้ได้ของไอ้ไหลนะคะ ไม่ว่าจะต้องทำอะไรที่มันน่าดูน่าทุเรศแค่ไหนก็ต้องทำเพื่อเงินเพื่อคอนเทนต์ค่ะ เพื่อยอดวิวเราจะได้มีเงินไปจ่ายค่าสินไหมในคดีที่จะโดนต่อข้างหน้านี้
อืม อืม แล้วทีนี้เนี่ย นักเรียนผู้หญิงก็ชอบฟ้องไง เป็นเด็กขี้ฟ้องครูไง
คุณครูขาคุณครูขา เด็กไส้อันนี้แม่เด็กไส้พ่อน่ะมาเรียนมาตรงเวลาเลยค่ะคุณครูขา มันหลงมองหันแล้วมันหลงมองนี่นะคะ
สิว่าใช่ไหมนี่
เด็กไส้พ่อนะคะหลงหลงเวลาค่ะเข้าห้องเรียนสองโมงค่ะแต่มันลืมค่ะ
ขี้ฟ้องบัดนี้ เด็กเด็กนักเรียนผู้หญิงชอบขี้ฟ้องไง
เด็กไส้พ่อนะคะเข้าโรงเรียนสายสาค่ะ เขาบอกให้เข้าโรงเรียนสองโมงกับพุ่นละ อุ้ยมันเข้าเจ็ดโมงคุณค่ะ
อืม เป็นยังไงบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เด็กไส้พ่อนะคะเด็กไส้พ่อไปต่อน้ำค่ะให้เขาไปเรียนกับหมอเรียนค่ะไปต่อแป๊บน้ำค่ะ
อ่าคุณครูกับเสือเด้บัดนี้อ่าคุณครูกับเสือนักเรียนเด้บัดนี้ อ่าเพราะว่านักเรียนผู้หญิงชอบฟ้องไงขี้ฟ้อง
คุณครูค่ะคุณครูค่ะบักอันนั้นไม่มาเรียนค่ะ เด็กไส้พ่อมาเข้าโรงเรียนค่ะมันขึ้นเขาค่ะขึ้นเขาค่ะ
เออมีแต่มึง <laughs> มีแต่มันขึ้นติมึงบ่ขึ้นติเขา <laughs> มึงขึ้นเขา เออ
เด็กไส้พ่อมาเข้าโรงเรียนค่ะมันขึ้นเขาค่ะมันขึ้นเขา
เออนี่ก็ขี้ฟ้องเนี่ยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ยแต่มันคักแม่นแน่ เด็กน้อยเป็นหยังคือขี้ฟ้องเลยสู
หวังว่าคลิปนี้มุกนี้ยายสมควรคงภูมิใจนะคะฮาครืนนะคะฮาน้ำแตกเลยอะรับรองเลยเพราะว่าลูกชายที่ทำเสียงเล็กเสียงน้อย ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองเคยอวดว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นข้าราชการเคยสอนหนังสือบวชเรียนมาอะไรยังไงทั้งหลายเนี่ยนะคะ คือถึงเวลาที่ต้องทำตลก ตลกแดก ตลกหาแดกก็ทำ แล้วอีกอย่างหนึ่ง นักเรียนที่ชอบฟ้องครูที่เธอว่าเนี่ย เธอกำลังด่าอีเถิกหรือเปล่า เพราะคนที่พูดเรื่องไอ้พวย ไปซ่อมประปา ไม่ใช่สาวิตรีนะ อีเถิกเป็นคนบอกกับตำรวจนะ ว่าผัววันนั้น ที่ตัวเองกลับไปบ้านก่อนแล้วผัวตามกลับมาที่หลังเนี่ย ผัวบอกว่าผัวไปซ่อมประปามา เพราะฉะนั้นคนที่ฟ้องครูฟ้องตำรวจคืออีเถิกนะ เรื่องเงาะก็เหมือนกัน คนที่ไปฟ้องตำรวจว่าวันนั้นไอ้พวยกลับไปที่บ้าน ก็อีเถิก อีเถิกเป็นคนบอกตำรวจยืนยันว่าผัวต้องกลับไปที่บ้านแน่ๆ ยืนยัน ด้วย ว่าผัวเนี่ยเอาเงาะไปแขวนไว้ที่บ้าน มีผัวคนเดียวที่จะเอาเงาะไปแขวนไว้ที่บ้านได้ ตำรวจหลายๆเรื่อง ว่าไอ้พวยทำอย่างนั้นไอ้พวยทำอย่างนี้คนที่ฟ้องตำรวจ ว่าไม่ได้นอน ด้วยกันมานานแล้ว ก็คืออีเถิกอีเถิกเป็นคนบอกกับตำรวจบอกกับนักข่าว ว่าไอ้พวยนอกใจไปติดโรคผู้หญิงมาไปนอนกับผู้หญิงอื่นไปตีหลี่ตีหม้อแล้วก็เลยติดโรคมาตัวเองก็เลยไม่ให้ผัวนอนด้วยแล้วก็ไม่ได้นอนด้วยกันมาตั้งแต่นั้น มาเรื่อยเพราะฉะนั้นคนฟ้องคืออีเถิกนะ คนพูดคนฟ้องคืออีเถิก อีเถิกยัง ให้ตาชาญมาฟ้องเรื่องไอ้ไหลด่าอีเถิก พอตาชาญมาพูดอะไรไม่ได้อีเถิกก็เลยโทรมาด่ายายเองช็อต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 แม่มึงเล่าอยู่ไม่ใช่เหรอ แม่มึงเล่าเองไม่ใช่เหรอ ว่าอีเถิกโทรมาใส่ช็อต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 เนี่ย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนที่ทำเนี่ยคืออีเถิกทั้งนั้นนะ ไม่ใช่สาวิตรีไปฟ้องอะไร สาวิตรีจะไปรู้ได้ยังไงว่าวันนั้นไอ้พวยที่กลับบ้านช้าเพราะไปซ่อมประปาถ้าอีเถิกไม่พูด สาวิตรีจะรู้ได้อย่างไร ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย เรื่องราวความมีพิรุธของไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยไอ้พวยกับอีเถิกเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง ทั้งผัวทั้งเมีย มีอย่างที่ไหน ผัวไปสอบปากคำบอกว่ากลับบ้านพร้อมเมียพอเมียไปสอบปากคำเมียบอกว่ากลับคนเดียวผัวกลับมากลางดึกแล้ว ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้ว ทุกอย่างให้การเองหมดอีเถิก พอไปรอบสองบอกกลับบ้านพร้อมกันและกลับมาดูทีวี ดูละครด้วยกัน แต่ผัวบอกละครเรื่องหนึ่งเมียบอกละครอีกเรื่องหนึ่งความพลาดความผิดของพวกมันเกิดจากมันสองคนผัวเมียไม่ได้มีใครไปฟ้องแต่ที่แน่ๆไอ้ไหลทุกวันนี้ถ้ามันตกมันต่ำลงไปเนี่ยไม่ได้เป็นการกระทำของคนอื่นเลยเป็นการกระทำของมันเอง มุกพวกนี้แต่ก่อนคนเคยขำหัวเราะกันสนุกกันเดี๋ยวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวนี้มีความรู้สึกว่าต้องทำมาหาแดกแบบนี้เลยเหรอ ขับรถไปแล้วก็นั่งเล่นละครไปโกหกพกลมไปเนี่ยสักวันนึงมึงจะโดนสิบล้อประสานงาแล้ววันนั้นยายสมควรอย่ามาร้องไห้นะยายถ้าลูกยายขับรถไปด่าพี่สาวไปด่าคนนู้นคนนี้ไปแล้วเจอประสานงายายสมควรอย่ามาร้องไห้นะ เพราะถ้าลูกชายเป็นแบบนี้เป็นเพราะยายสมควรเองสั่งสอนลูกบ้างไหม เคยบอกลูกบ้างไหมว่าสิ่งที่ทำมันผิดมันไม่ดียายเคยพูดไหม หน้าที่ของแม่คืออะไร ไม่ใช่รอให้ลูกเอาเงินไปจ่ายเน็ตและฉันจะได้ฟังหมอลำ ลูกจะเอาตัวเองไปอ้างไปพูดโกหกอะไรยายไม่เคยท้วงไม่เคยติงเลย ปล่อย กลัวลูกชายไม่จ่ายค่าเน็ตให้เหรอคะ กลัวแค่นั้นเองเหรอ ลูกบอกให้เดินข้ามถนนไปขู่เพื่อนก็เดินไป มีปัญญาขู่คนอื่นสั่งสอนคนอื่นแต่ไม่มีปัญญาสั่งสอนลูกตัวเองยายสมควรควรจะพิจารณาว่าตัวเองเป็นแม่ที่สมควรหรือไม่ ดิฉันพูดตรงๆนะคะไม่ได้ด่าไม่ได้ทอแต่ถ้าวันหนึ่งเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับไอ้ไหลในขณะที่ขับรถไปขับรถมาขับรถไปขับรถมาทำคลิปด่าคนนู้นด่าคนนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างเงี้ยบนถนนใหญ่ลอยหน้าลอยตาทำเป็นกรีดเสียงเล็กเสียงน้อยคิดแต่เพื่อเงินสิบล้อฉลับมาเสยเข้าให้แล้วกูจะฮาเลยนะ แล้วยายสมควรตาชาญไม่ต้องมานั่งร้องไห้นะคะ ถ้าอยากได้เงินช่วยทำศพเดี๋ยวจะช่วยออกเงินปากผีให้ ไม่รู้จักสั่งสอนลูกลูกชายคนเดียวควรจะให้เป็นศักดิ์เป็นศรีของวงตระกูลไม่ใช่เอาวงตระกูลมาปู้ยี่ปู้ยำเอาพ่อเอาแม่มาเป็นข้าทาสมาปู้ยี่ปู้ยำลากพ่อลากแม่มาให้คนนี้ตำหนิคนนั้นด่าสมควรเหรอ โดนมาตั้งแต่สมัยไอ้ขาหมูก็โดนมาตลอด มานี่ยังจะมาปล่อยให้ทำแล้วเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ไหลในขณะที่เรียกว่าถ่ายคลิปอยู่อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ประจานให้ทั่วโลกได้รู้ ว่าลูกคนนี้ไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่สิบขวบก็เอาไปทิ้งให้วัดเลี้ยงให้พระเลี้ยง แล้วลูกพูดเองว่าไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่เด็กถึงเกิดมามีปัญหาทางจิตแบบนี้ คุณคิดว่าลูกชายคุณปกติเหรอคะ นี่มันสภาพคนมีปัญหาทางจิตชัดๆคนสติดีเขาไม่ทำกันหรอกค่ะ ไม่เห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆแล้วออกมานั่งทำตัวให้น่าทุเรศอย่างนี้ใครจะกล้าเอาไปสืบตระกูล ใครจะกล้าเอาไปสืบตระกูลคะเห็นก็เห็นอยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ไหลออกมาพูดเองว่าข้างโคตรพ่อมันมีเชื้อบ้าเคยพูดเองว่ากลัวว่าพ่อจะบ้าอีก้อยเคยบอกว่าไอ้แต่กระซิบว่า กลัวพ่อจะบ้าเพราะโคตรพ่อมีเชื้อบ้าและบ้ากันทุกคนตอนนี้ตาชาญดูยังไม่บ้าเท่าไหร่แต่คนที่บ้ามากกว่าตาชาญกลายเป็นลูกตาชาญบางทีเชื้อบ้ามันโดดข้าม generation นะมาลง generation มึงเนี่ยแหละอาการอย่างเงี้ยคนสติดีเขาไม่ทำกันหรอกค่ะ